เอาละครับผมสวัสดีครับเราผู้เล่นครับรุ่นปาฏิหาริย์ทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าอะไรวะ Kuroko Basketball นะครับผม Showdown มีคำว่า Showdown ด้วยนี่หว่าตรงนี้ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ Showdown คือมันคือเกมนะครับผมสไตล์บาสเกตบอลนะครับผมของ Kuroko นั่นเองนะครับผมซึ่งอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเห็นแนวเกมนี้ในแอปดำแอปนู้นแอปนี้มาบ้างแล้วนะครับผมและก็เผลอเข้าใจผิดๆนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นทีมผู้สร้างหรือ dev นะครับชุดเดียวกับ Blue Lock Rival ของเรานะครับผม Rival ของเรานะครับผมซึ่งนี้ต้องขอแจ้งไว้ก่อนเลยหนูว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ทีมงานเดียวกันแม้แต่นิดเดียวนะผมไม่ได้แบบว่ามี dev คนเดียวกันไม่ได้แบบว่าคือเอาง่ายๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างใดเลยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่า เกมนี้นะครับเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยจะได้ inspiration นะผมหรือแนวเกมแนววาง pattern play ตรงนี้วางตัวการ์ดตรงนี้วาง shop ตรงนี้วางquest ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี leaderboard ตามนี้มาจาก Blue Lock Rival นะครับ <laughs> ได้ inspiration ของเขาได้ inspiration นะก็เลยออกมาเป็นเกมตัวนี้ด้วยกันครับสไตล์บาสเกตบอลหนม ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ใน รูปแบบของพัฒนาอยู่นะครับกำลังอยู่ในเวอร์ชันพัฒนาอาจจะมีหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์บ้างที่ผมได้โชว์เต็มที่แต่ผมก็จะมาโชว์ gameplay หรือการเล่นแบบคร่าวๆนะครับผมหลักๆของตัวเกมเนี่ยแน่นอนครับผมอาจจะพูด 2 ประเด็นหลักๆนะผมตัวแปรสำคัญคือสไตล์และโซนโซนคืออะไร ก็คล้ายๆ floor แหละครับ <laughs> จริงๆในอนิเมะมันจะเรียกว่าโซนนะครับผมโซนเนี่ยก็จะมีในอนิเมะถ้าผมจำได้โซนมันมี2ขั้นด้วยนะมีโซน1กับโซน2ที่เปิดประตูไปอีกบานหนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละคือดูมานานแล้วนะครับจนลืม <laughs> เผลอๆเด็กสมัยนี้แบบเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้นะครับผม Kuroko หรือถ้ารุ่นเก่านั้นอาจจะรู้จักสแลมดังผมถ้ารุ่นแบบพัฒนาขึ้นมานิดนึงก็อาจจะรู้จัก Kuroko กันบ้างแต่ผมเชื่อว่ารุ่นหลานผมเนี่ยหลานผมที่แบบอายุต่ำกว่า10ขวบเนี่ยน่าจะไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้นะครับผม Kuroko อ่ะ ผมว่าเราพูดเยอะๆมาเยอะแล้วในส่วนตรงนี้ครับรูปแบบการเล่นเนี่ยการ control คร่าวๆนะผมมันก็แทบจะ เหมือน map อย่างว่าเลยนะครับ <laughs> ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะผมในส่วนของตรงนี้อ่ะเราอาจจะเริ่มในส่วนของการรีวิวสไตล์ที่มีอยู่ตอนนี้แล้วกันณเวลานี้ครับจะมี2สไตล์ด้วยกันอย่าง Kuroko แล้วก็อะไรนะ Aomine หรือเปล่าที่คำพูดประจำตัวมันก็คือประมาณว่าคนที่จะชนะฉันได้หรือคนที่จะล้มฉันได้เนี่ยมีแค่ฉันเท่านั้น
คนที่จะเอาชนะฉันได้ มีแค่ตัวฉันเท่านั้น
แนวอาจจะมี2สไตล์นี้คร่าวๆแล้วก็ในส่วนของ floor นะครับไม่ใช่ floor ดิโซนเกมนี้เรียกว่าโซนนะโซนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าณเวลานี้เนี่ยมีโซนอะไรบ้างผมอาจจะไม่ได้แบบรีวิวให้ดูอาจจะ ให้ดูแค่ Awaken นะครับเพื่อนๆดู Awaken แล้วก็ในส่วนของโซนเท่าที่ผมพอจะรู้นะผมอ่ะตอนนี้ผมเสก Awaken มาแล้วนะผมอ่ะเราก็จะดูในส่วนของ Kuroko ก่อนนะครับว่า Awaken ทำอะไรได้นะครับผม Awaken มาครับนี่
このこと最後の切り里は
แหละคือไพ่ใบสุดท้ายของเราโอ้
ミス。
เงาลวงตายังไงล่ะใช่ไหมแสงที่ตาไม่ตรงกับหน้าที่กูแต่งมาด้วย <laughs> อ่ะ skill คร่าวๆของ Kuroko นะครับเวลาเรา awaken แล้วก็จะมี skill B โผล่มาผมดูว่า skill นี้นะผมเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย เราก็ต้องการเพื่อนร่วมทีมนะผมถ้าใครที่นึกไม่ออกเดี๋ยวผมจะนึกภาพให้แบบคร่าวๆมันคือการส่งบอลจากอีกฝั่งหนึ่งให้กับเพื่อนนะถ้าเกิดใครดูอนิเมะนะเดี๋ยวผมจะขึ้น ตัวอย่างไว้ให้แล้วกันนะครับคือการส่งบอลนะครับประมาณนั้นส่วนอีก2 skill ที่เหลือนะครับ skill นี้นะครับหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลในส่วนต่อมาครับเป็น skill ที่เรียกได้ว่าเป็น signature ที่เขาเนี่ยได้รับฉายานี้มาเลยก็ว่าได้นั่นก็คือซิกแมนเงาลวงตาครับ นี่ไง สั้นมาก <laughs> เอ้ยเมื่อกี้คือลวงตาเหรอวะแล้วพอแบบเขาไม่รู้ตัวแล้วก็ดังอย่างนี้เลยแต่จริงๆ Kuroko ไม่ใช่ตัว S นะไม่ใช่ตัวทำคะแนนนะครับ Kuroko เป็น support นะครับ <laughs> แต่กูเอามาเล่นมาแบบ คือกูไม่มีคนให้ sup กูก็เลยต้องเล่นเองนะอ่ะคร่าวๆนะสำหรับ Kuroko ก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ ในส่วนของโซนนะครับโซนหรือ flow นะครับก็จะมีคุณสมบัติต่างกันออกไปอย่างเช่นอันนี้นะโอ้ high jump ก็คือกระโดดสูงขึ้นเหรอครับประมาณนี้สำหรับรายละเอียดนะครับเพื่อนๆโอ้การ cooldown ก็จะแบบ dribble เนี่ย dribble ฟุบฟุบการเลี้ยงหลอกเอ้ยเดี๋ยว อันนี้ออร่าแดงๆหรือว่าไอ้นั่นวะ ไทกะไทกิไทกะอะไรสักอย่างตัวแดงๆอ่ะประมาณนั้น <laughs> นะครับสำหรับตัวนี้ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะ ลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปใช้ของ Aomine เหรอผมไม่แน่ใจว่าผมพิมพ์ถูกไหมวะอ่ะมาเลยเพื่อนๆดูเหมือนว่าตอนนี้สไตล์ของผมก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมส่วน โซนก็เปลี่ยนไปเปล่าวะโซนน่าจะเปลี่ยนไปนะครับ ใช่โซนก็น่าจะเปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวลองเสกดูนะครับโอเคโซนนี่หุยสีเขียว ชูดไกลขึ้นชูดไกลขึ้นใช่ไหมเดี๋ยว ผมกำลังอินผมกำลังอิน3แต้มจากระยะครึ่งสนามวู้ และก็เป็นประตูไม่ใช่เป็นประตู <laughs> และก็เป็นคะแนนไปไงครับเพื่อนๆเฮ้ยครึ่งสนามไอแว่นน่ะชื่ออะไรวะรุ่นปฏิหารผมอาจจะมีอาการลืมชื่อตัวละครบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบดูมานาน <laughs> ดูมานานแล้วถ้าผมชุดอีกฝั่งนึงอะผมชุดเขตนี้เลยเขตของตัวเองเลยเงยหน้าแบบสุดๆเลยนะ เฮ้ยปังวู้ วู้ไม่วะ <laughs> ไกลไปไกลไป แต่ถ้าขยับมานิดนึงอาจจะได้อะถ้าขยับมานิดนึงอาจจะได้นะเดี๋ยวสมมติประมาณนี้ประมาณนี้ อ้าวเดี๋ยวผมว่าผมจะมารีวิวสไตล์ไม่ให้เหรอวะ ไงกลายเป็นเล่นอย่างนี้แต่ถ้าเราชุดเต็มที่อย่างเงี้ยไม่ถึงนะครับ โอ้เมื่อกี้เราเปิด โซนไงมันเลยเพิ่มระยะในการชูดนะผมอ่ะในส่วนของ Aomine นะครับ ใช่น่าจะชื่อนี้นะผมแปลบอลก่อนนะครับบาสเอ้ยแปลบอลแปลลูกบาสก่อนอ่ะ skill นะครับ backspin ครับหมุนตัวกลับหลังฟุบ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  ดิจิตอลเหมือนกัน และก็ skill นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของพี่แก หรือท่าไม้ตายนะครับในการทำคะแนนเลยนะก็คือการชูตนะครับจากมุมไหนก็ได้จากสนามนะครับ แบบในอนิเมะเลยเพื่อนๆ เงยหน้าครับชูตอ้าวไม่เข้า <laughs> อันนี้ผมอาจจะกระจอกเองครับผมอาจจะกระจอกเองไม่เป็นไรแล้วก็ซ้ำนี่แล้วก็ซ้ำโอ้ย dunk เฮ้ยท่า dunk เปลี่ยนไปด้วย ของ Kuroko ไม่ใช่อย่างนี้ Kuroko กระโดดธรรมดา อันนี้แบบโยกข้างอ่ะเฮ้ย เจ๋ง และถ้าเป็นawaken
彼は本当に怪物だ。
ที่จริงแล้วเขาเนี่ยคือปีศาจ
奇跡の時代のエース、
เขาคือเอสแห่งรุ่นปาฏิหาริย์
青生き。
XIEXIE ใช่แล้วฉันน่ะคือรุ่นปาฏิหาริย์ XIEXIE ยังไงล่ะ ฉันจะโชว์ step ขั้นเทพ อะไร นิดอะไร ไม่ต้องอ๋อต้องมีคนด้วยเหรอ ไม่มีคนฉันทำไม่ได้เหรอ ไปชูต และก็3แต้มอย่างนั้นครับเพื่อนๆ ต่อมาครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่ผมเนี่ยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆทางบ้านเผื่อเกมเปิดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รู้เทคนิคดีๆนะผมอันนี้เผื่อใครเนี่ยยังไม่ทราบหรือแบบไม่เคยเล่นบาสเกตบอลและไม่รู้กติกามาก่อนเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชูตนอกเขตนี้ได้ใช่ไหมครับเนี่ยเขตนี้ได้เพื่อนๆจะได้3แต้มนะครับผมแบบนี้เดี๋ยวเอาให้ดูกัน3แต้มไป ปุ๊บ3แต้มแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปชูตเขตด้านในหนุ่มที่ผมเนี่ยไม่ได้โชว์ไปเดี๋ยวทำให้ดูนะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยทำลูกจากด้านในไม่ว่าจะเป็นการชูตด้านในการ dunk จากภายในเขตนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้เพียงแค่2แต้มนะครับแบบนี้นะครับปุ๊บ2แต้มแบบนี้เท่านั้นแน่นอนครับว่า3แต้มเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าเพราะงั้นผมก็จะมาแชร์แบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆจริงๆไม่เรียกว่าเทคนิคนะคือเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการทำคะแนนอ่ะมันง่ายมากนะครับเพื่อนๆเอาง่ายครับให้เพื่อนๆเนี่ยหลอดโซนของเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นแดงๆเห็นไหมแทบจะแตะกับเขตขาวๆเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็หันกล้องให้ตรงครับ ง้างสุดครับปล่อยครับ เข้าครับแค่นี้เองนะครับให้หลอดโซนไม่งงนะหลอดโซนแตะกับเส้นขาวนะครับ ก็จะได้แล้ว3แต้ม แต่ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยมันไม่เฟี้ยวชูดไกลมันไม่เฟี้ยวอย่างเรามันต้อง dunk เราต้อง rebound ดิพี่ได้ครับเราก็ dunk rebound ได้นะครับแล้วก็โดดอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยแค่กระโดดและหันหน้าให้ตรงอ่ะโอกาสเข้าอ่ะมันแทบจะ 100% เลยนะครับณเวลานี้นะอาจจะต้องแบบในอนาคตเราจะต้องแบบมีตัวสกัดนะครับเนี่ย คืออันเนี้ยผมอยู่เฉยๆเลยนะแทบจะอยู่ระยะเนี้ยโดดนะครับ เข้านะครับเหมือนมันแบบชูต auto ให้เราลงเลยนะครับถือว่าเป็นการทำคะแนนที่ง่ายมากณเวลานี้เนี่ย <laughs> ง่ายชิบหายไววอดเลยนะครับสำหรับณเวลานี้แล้วถ้าผมอย่างนี้ชุดจมูกนี้นี่ โอ้โหไกลไป ไกลลิบหลี่เลยลิบหลี่เลยอ่ะไม่เป็นไรเราก็ซ้ำจริงๆเราชูดอย่างนี้ก็ได้นะผมกระโดดอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆกระโดดย่า ป้างไม่ดังวะอยากให้ดังอ่ะดังหน่อยดิ ดังให้ดูหน่อยไม่อยากแบบมันไม่เท่มันต้องดังดิวะโอ้จริงๆเกมนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกดกระโดดเนี่ย บาสมันก็จะแบบโยนอัตโนมัติด้วยนะครับเผื่อใครไม่ทราบอ่ะทีนี้ผมมาตรงๆอย่างนี้ โดดนี่ดัง มันต้องแบบนี้ ช่วยไปเลยเอาไปเลย2นิ้วโป้ง <laughs> สนุกจริงๆเลย